ตั้งแต่ปี สองพัน ผมเขียนหนังสือเล่มแรกเกี่ยวเรื่องการรักษาโรคด้วยลมหายใจโพเพทัส เผยแพร่เกี่ยวเรื่องของการเสกความสำเร็จจากลมหายใจโพเพทัส ก็เพราะว่าผมอยากแบ่งปัน แน่นอนครับไม่มีใครเชื่อ เพราะทุกคนเชื่ออย่างเดียวเอาเงินไปจ่ายค่ายา แล้วให้หมอรักษา ทำให้ฉันหาย แต่ปรากฏผ่านไปสามเดือนหกเดือน ไปตรวจร่างกายทุกหกเดือนสามเดือน ผ่านมาสิบปี ยังกินยาอยู่ เพิ่มโรคโรคภัยไข้เจ็บ นี่เรื่องจริงนะ ฉะนั้นชีวิตของคุณผู้ชมเปลี่ยนได้นะ ลองเดินตามผมนะ มีลมหายใจโพเพทัส เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ก็ได้ นอนให้ได้ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง ทานอาหารมื้อเดียว แล้วก็ทำ fasting น้ำดื่มอาทิตย์ละวันสองวัน คือไม่มีอาหารเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ไอ เอฟ บอกตรงๆนะคำว่า ไอ เอฟ เนี่ยมาทีหลังผมเมื่อผม ตั้งแต่ผมสามขวบอะ ไอ เอฟ เอาแค่ยี่สิบห้าปีก็ยังไม่ยังไม่เคยมีมาก่อนด้วยซ้ำ ไปดูใน Google แล้วพิมพ์คำว่า ไอ เอฟ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ นั่นคือช่วงเวลาที่ยืดระยะเวลาของการกินนะ แต่ยังมีอาหารนะ แต่ของผมนี่คือมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางครั้ง ยี่สิบแปด ชั่วโมง ไม่ได้กินอาหารนะ ดื่มน้ำอย่างเดียว นี่คือเรื่องจริง ฉะนั้นบางคนบอก เฮ้ย เดี๋ยวอด เดี๋ยวหิว เดี๋ยวโหย เดี๋ยวตาย น้ำตาลในเลือดไม่มี มันเกิดจากพลังงานเนาะ ที่เก็บสะสมอยู่ใน ในตับในกล้ามเนื้อเรานะครับ เป็นไกลโคเจน ลูกยูบอก ลูกไม่ได้กินยามาห้าปีแล้วค่ะ จ้า ตั้งแต่มีลมหายใจโพเพทัสของจากพ่อเก่งมาก บทพิสูจน์นี้ที่ผมพูดทั้งหมดคุณผู้ชมเป็นคน ลงมือเองนะ ผมไม่ได้ขาย ขายโปรแกรมขายคอร์ส ยกเว้นคนอยากจะเรียนเพื่อเข้าสู่ทฤษฎีโพเพทัสขั้นสูง คือวิชาเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบสาม แต่ถ้าอยากจะเรียนฟรีเข้าไปในช่องของผมได้พิมพ์คำว่า ลมหายใจโพเพทัส ห้านาทีแบบลืมตา หกสิบหก รอบ อันนี้ไปฝึกเอง แต่ถ้าอยากจะเรียนขั้นสูงเพื่อเดินไปบนเส้นทางเดียวผม คือมีชีวิตเป็นอมตะ ร่ำรวย คุณผู้ชมรวยได้นะ ผมกล้าพูดได้แบบเต็มคำ รวยได้ ถ้าผมทำไม่ได้ ผมมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ บางคนบอกก็คุณวาสนาดี คนวาสนาดีอ่ะเขาเกิดมาเขาต้องมีวาสนา เขาต้องมีวาสนาเขาต้องมีครอบครัวที่ช่วยจุนเจือเขาต้องเจอสังคมที่สวยงาม แต่ผมอยู่ตรงข้ามทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บอก ฉะนั้นไม่ใช่เกี่ยววาสนา คนบางคนมีวาสนาดีแต่ติดยาเสพติดลงเหวลงนรก มีเยอะแยะ อ่ะบางคนก็วาสนาดีแต่ไปฉกชิงวิ่งราวหรือไปลักเล็กขโมยน้อยก็มี หรือบางคนวาสนาดีแต่ กลโกงชีวิตมีแต่ มีแต่ทำผิดกฎหมาย มีตำแหน่งแห่งหนที่ดีเป็นข้าราชการที่สูง ติดสินบนหรือเป็นตำรวจที่มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ทำสิ่งผิดสิ่งกฎสิ่งผิดกฎหมายเสียเองนะครับ